สวัสดีครับทุกคนเอ่อ เห็นอยู่เนาะ วันนี้หมอก็กำลังจะเดินทางไป ประชุมนะครับที่โรมเนาะ แต่ละอันนี้ติด วันนี้มารออยู่ที่เราก็มีไทยเฮ้ยจะบอกว่าสนามบินสุวรรณภูมิตอนนี้แบบเปลี่ยนไปเยอะมากเนาะคือมีแบบการปรับปรุงอ่ะแล้วก็ แอร์นะก็ มันไปขึ้นที่ terminal ใหม่นะครับก็เป็นเขาใช้ชื่อว่าอะไรนะ Satellite เอ่อ terminal นะต้องนั่งรถไฟไปเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันตอนนี้อยู่ในเล้าการบินไทยนะครับก็ เอ่อ จะบอกว่าเรามันทำดีขึ้นแหละดูสวยงามเหมือนแบบ อยู่เอ่อสายการบินตะวันออกกลางแต่ว่า ก็ยังรู้สึกว่าเออยังสู้ เอ่อสิงคโปร์ไม่ได้เนอะ ให้ดูสภาพแวดล้อมด้วยรอบๆ อ่ะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวกำลังจะไปขึ้นเครื่องแล้วครับ แล้วก็ยังไงจะมาอัปเดตเรื่อยๆเนอะว่า อ่า เป็นยังไงบ้างเฮ้ยใครดูอยู่แบบหรืออะไรยังไงคอมเมนต์นิดนึงว่าเสียงได้ได้ยินหรือเปล่าเพราะเหมือนพยายามจะใช้ไมค์ มันก็ดูใช้การไม่ค่อยได้ <laughs> โอเคสวัสดีครับ